เนิน 408 ช่องบก ยุทธการนรก ตอนที่ 3 เวลา 9 นาฬิกา พวกเราย่ำเท้าออกจากบก.พานภูหลวง มุ่งหน้าไปทางด้านทิศตะวันออก โดยเดินไปตามเส้นทางสายอำเภอน้ำยืนอำเภอนาจรวย จังหวัดอุบลราชธานี พอเดินไปได้สักพักพวกเราก็ย่ำเท้า เดินทางไปถึงบ้านแก้งเรือง บ้านแก้งเรืองในอดีตเป็นหมู่บ้านชนบทอยู่ไกลปืนเที่ยง ชาวบ้านที่นั่นมีอาชีพทำนาทำสวนทำไร่ เมื่อไปถึงบ้านแก้งเรือง ผู้กองผวน ผู้บังคับกองร้อยก็หยุดหน่วย เพื่อให้พวกเราได้ซื้อเสบียงอาหารเพิ่ม เสบียงอาหารที่พวกเราซื้อเพิ่มเติมในวันนั้นเท่าที่จำได้ คือปลาร้า เมื่อซื้อสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นเสร็จเรียบร้อย ผู้กองผวนก็สั่งให้พวกเราทหารพรานย่ำเท้าเดินทางต่อ การย่ำเท้าเดินทางต่อในครั้งนี้ พวกเราได้มุ่งหน้าไปในแนวป่าทึบทางด้านทิศใต้ ซึ่งการเดินทางในครั้งนี้ ผู้กองผวนผู้บังคับกองร้อยได้บอกกับพวกเราว่าชายแดนแถบนี้กับระเบิดเยอะมาก ให้พลลาดตระเวนหน้าระวังอย่าประมาท เมื่อรับทราบข้อมูลที่ผู้บังคับกองร้อยบอกแล้วพลลาดตระเวนหน้าคืออาสาสมัครฐานพรานตองหลอจิต กับอาสาสมัครฐานพรานสาครเกตสมก็สับเท้าก้าวแซงขึ้นไปทางด้านหน้า โดยมีอาสาสมัครฐานพรานสงวนวังทองดี อาสาสมัครฐานพรานวินัยศรีเขาลด อาสาสมัครฐานพรานณรงค์หวังวิมาน อาสาสมัครทหารพรานชัยพยาเมฆ และอาสาสมัครทหารพรานสุทินสายทอง รวมทั้งผมนนท์ นาวินและเจ้าคุณสดใส และมีพี่น้องร่วมกองร้อยเดินตามหลังไปติดๆ พวกเราเดินตามทางเกวียนมาได้ประมาณ1 ชั่วโมง ก็เริ่มไต่ขึ้นเขา สภาพภูมิประเทศของป่าบริเวณนั้นตามที่ผมพบเห็นในขณะนั้นยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่พอสมควร คือมีต้นไม้น้อยใหญ่นานาพันธุ์หลากหลายชนิดเกิดขึ้นอยู่มากมาย ผมมองลึกเข้าไปยังแนวป่าสองข้างทางพบว่า มีโขดหินภูเขาน้อยใหญ่ วางซ้อนเรียงรายอยู่มากมายหลายจุด แต่ละจุดนั้นน่ากลัวไม่น้อย เพราะมันเป็นจุดสุ่มเสี่ยงเหมาะแก่การซุ่มสังหารแทบทั้งสิ้น จุดนี้ ภาษาทางทหารเรียกว่าโซนสังหาร เพราะว่า เวลาที่พวกเราหรือฝ่ายตรงข้ามจะซุ่มสังหารข้าศึกนั้น จะต้องเลือกทำเลและภูมิประเทศที่ได้เปรียบข้าศึกอย่างนี้ แต่พวกเราก็สามารถผ่านจุดนั้นมาได้โดยไม่มีเหตุร้ายใดๆเกิดขึ้น แต่พอเลยบริเวณนั้นมาได้เล็กน้อย ผมพบว่าเส้นทางที่พวกเราจะเคลื่อนกำลังต่อไป เป็นทางโค้งลาดชันและเป็นเส้นทางบังคับจำเป็นที่จะต้อง ผ่านเข้าไป เพราะไม่มีเส้นทางอื่นให้หลีกเลี่ยงได้ แต่ในระหว่างที่พวกเรากำลังก้าวเท้าเข้าใกล้ช่องทางบังคับที่ว่า ผมมองเห็นไอ้ตองพยัคฆ์ร้ายจากเมืองกาญจนบุรีและสาครเกตสมเสือร้ายจากจังหวัดอุดรธานีทิ้งร่างลงกับพื้นอย่างรวดเร็วพร้อมกับยกมือขึ้นเป็นสัญญาณว่า มันพบสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นที่ด้านหน้าของชุดลาดตระเวน ผมและพรรคพวกหลายคนทิ้งร่างลงกับพื้นอย่างรวดเร็วเช่นกันเพราะดวงตาทั้งสองข้างที่เทพเจ้าประทานมาให้มองเห็นร่างของใครสองคนหลบเข้าไปที่หลังต้นไม้ใหญ่ ข้าศึกพวกเราระวัง สาครเกศสมตะโกนบอกพวกเราพร้อมกับยกลำกล้องอาวุธปืนอาก้าเล็งไปยังจุดที่มันพบเห็นมนุษย์วิ่งหายเข้าไป แต่ยังไม่ทันเหนี่ยวไกปืนก็มีเสียงตะโกนห้ามสาครไอ้ตอง เอ็งสองคนอย่าเพิ่งยิงนะอาจเป็นทหารของฝ่ายเราก็ได้ ผู้บังคับกองร้อยตะโกนบอกสาครเกตสมกับตองรอจิตเพราะผู้บังคับกองร้อยจ่าผวนยี่จีนรู้อยู่แก่ใจตนเองว่า ในป่าดงดิบแห่งนี้มีทหารไทยประจำการอยู่มากมายหลายหน่วยซึ่งมีทั้งทหารหน่วยรบพิเศษจากจังหวัดลพบุรีและมีทั้งทหารเจ้าของพื้นที่คือกองกำลังสุรนารีกองทัพภาคที่2ซ่อนตัวอยู่มากมาย ด้วยสาเหตุนี้เองการทำหน้าที่ของพวกเราจึงบุ่มบามตามใจตนเองไม่ได้ เมื่อยังทำตามที่ใจต้องการไม่ได้ไอ้ตองมือสังหารจากค่ายปักธงชัย จึงหันมาใช้วิธีตะโกนถามสัญญาณบอกฝ่าย ปลานหนุ่มฤทธิไกร ไอ้ตองตะโกนลั่นป่าบอกนามเรียกขานของกองร้อยให้ฝ่ายตรงข้ามได้ทราบ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างกลับเงียบกริบ ปลานหนุ่มฤทธิไกร ไอ้ตองส่งเสียงตะโกนเข้าแนวป่าอีกครั้งเพราะมันหวังว่าจะมีเสียงตอบรับจากมนุษย์นิรนามทั้งสอง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเงียบกริบอีกเช่นเคย ไม่มีเสียงใดๆตอบรับกลับมา บัดซบ พวกมึงเป็นใครกันแน่วะ ตองรอจิตเดินตายจากเมืองกาญจนบุรีเริ่มหงุดหงิด ปืนในมือของเจ้าตองคำรามขึ้นหนึ่งชุด เงียบกริบเช่นเดิมเป็นนั้นว่าพวกเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเจ้าของร่างทั้งสองเป็นฝ่ายใดแต่ที่แน่ๆผมคิดว่าไม่น่าจะใช่ทหารของฝ่ายไทยเพราะว่าถ้าเป็นทหารของฝ่ายไทยมันจะต้องแสดงตนที่มันไม่กล้าแสดงตนนั่นก็หมายความว่า มันเป็นทหารของเวียดนามเฮงสำลินที่แอบลักลอบเข้ามาหาข่าวและสอดแนมกองกำลังของฝ่ายไทย เมื่อเหตุการณ์บริเวณนั้นเข้าสู่สภาวะปกติผู้บังคับกองร้อย จ่าสิบเอกผวนยี่จีนก็สั่งการให้พวกเราเคลื่อนที่เดินทางต่อ พวกเราเดินทางไปได้ราว1 ชั่วโมงก็พบกับช่องทางบังคับอีกครั้ง ซึ่งช่องทางบังคับดังกล่าวมีเนินเขาลูกเล็กลูกน้อยตั้งอยู่สองฝากฝั่งของเส้นทาง ส่วนป่านั้นไม่ต้องพูดถึงเพราะ มันเป็นป่าดงดิบที่หนาทึบอยู่แล้ว ระยำแท้ ป่าแถบนี้ทำไมช่องทางบังคับมันมากนักวะ มีเสียงหลุดออกมาจากปากกำลังพลในแถวเพราะพวกมันรู้ว่าถ้าตัดสินใจเดินผ่านช่องทางนี้มันค่อนข้างจะอันตรายมากๆแต่จะสุ่มเสี่ยงและมีอันตรายมากมายเพียงใดพวกเราทหารพรานจู่โจมจากชค513ค่ายปักธงชัยก็ต้องเดินทางไปอยู่ดีเพราะว่า ไม่มีเส้นทางอื่นให้พวกเราเลี่ยงได้เลย ช่างมันเถอะวะ ถ้าพวกมันมาซุ่มสังหารพวกเราก็ต้องตายกันไปข้างหนึ่งนั่นแหละ พี่ศรีหัวหน้าชุดจู่โจมที่สี่หลุดคำพูดออกจากปากที่มีหนวดเล็กน้อยพร้อมกับขยับเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด M79 ที่อยู่ในมือมาเป็นท่าพร้อมยิง พวกเราย่ำเท้าเดินทางไปได้พักใหญ่ผมได้ยินเสียงจ่าผวนผู้บังคับกองร้อยพูดกับพี่เบิ้มอาสาสมัครทหารพลานสุทินสายทอง ผลวิทยุสื่อสารว่า บริเวณนี้แหละเบิ้มที่ทหารเวียดนามซุ่มยิงชุดลาดตระเวนของกองร้อย 952 เห่าดงเสียชีวิต2นายเมื่อ1อาทิตย์ที่ผ่านมา พูดจบผู้กองผวนนายทหารเดนตายจากกรมรบพิเศษที่5อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ก็ใช้นิ้วมือชี้ไปที่เนินเขาคู่ที่อยู่ด้านหน้าห่างจากพวกเราไปราว50 เมตร ยังไม่ทันที่ผู้กองผวนจะดึงมือกลับก็มีเสียงปืนดังขึ้นหลายชุดจากพลลาดตระเวนหน้า เจอของจริงแล้วเว้ยพวกเรา มีเสียงตะโกนจากด้านหน้าของชุดลาดตระเวนพวกเราหลายคนทิ้งร่างลงกับพื้นตั้งแต่ได้ยินเสียงปืนนัดแรกดังขึ้นไอ้ตองไอ้ตองเว้ย ข้าศึกอยู่ทิศทางใดบอกด้วย พี่ศรีหรืออาสาสมัครทหารพรานสมศรีวงศ์อนุหัวหน้าชุดปฏิบัติการจู่โจมที่4ตะโกนถามตองหล่อจิตพลลาดตระเวนหน้าพร้อมทั้งเคลื่อนกายเข้าหาไอ้ตองเจ้าของเสียงปืนเมื่อสักครู่ เนินเขาทั้งสองด้านเลยครับพี่ ไอ้ยำแท้พี่ศรีอดีตเสือพรานเก่าจากประเทศลาวสบถเสียงด่าหลุดออกจากปากเป็นครั้งที่สอง ในระหว่างที่สถานการณ์กำลังเขม็งเกลียวเข้าได้เข้าเข็มพลันก็มีวิทยุสื่อสารดังแทรกขึ้นมา พรานหนุ่มจากเฮาดงเปลี่ยนพรานหนุ่มจากเฮาดงเปลี่ยน พี่เบิ้มสุทินสายทองผลวิทยุสื่อสารเดนตายที่นอนแอ่งแมงอยู่ใต้ขอนไม้ใหญ่กดคีย์ตอบรับในทันที ตอบเฮาดงจากพรานหนุ่มเปลี่ยน เฮาดงมีเรื่องด่วนเรื่องใดให้รีบแจ้งมาได้เลยเปลี่ยนเมื่อสักครู่เฮาดงได้ยินเสียงปืนบริเวณทางด้านทิศเหนือของฐานปฏิบัติการของเฮาดงไม่ทราบว่าพรานหนุ่มพบปัญหาใดเปลี่ยนไม่มีอะไรเพื่อนลูกบ้านของพรานหนุ่มกำลังยำใหญ่ทหารเวียดนามเฮงสำลินเปลี่ยนย้ำลูกบ้านของพรานหนุ่มกำลังยำใหญ่ทหารเวียดนามเฮงสำลินเปลี่ยนบริเวณใดเปลี่ยน พลวิทยุสื่อสารกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 952 เห่าดงตะคอกเสียงถามอย่างร้อนรนจนผิดสังเกต เนินเขาคู่ทางด้านทิศเหนือของเห่าดงเปลี่ยนเนินเขาคู่ทางด้านทิศเหนือของเห่าดงเปลี่ยน พี่เบิ้มตอบด้วยเสียงที่ร้อนรนตื่นตระหนกและตกใจเช่นกัน ตายฮะ มีเสียงตกใจสุดๆหลุดออกมาจากปากพลวิทยุสื่อสารของกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 952 เห่าดง มีอะไรวะเพื่อน ทำท่าตกอกตกใจเห่าดงไม่ต้องห่วงปัญหานี้พวกเราพรานหนุ่มแก้ได้อยู่แล้วเปลี่ยน แย่แล้วตรงจุดนั้นมีลูกบ้านของเห่าดงบล็อกเส้นทางให้กับพรานหนุ่มอยู่สั่งให้หยุดยิงเดี๋ยวนี้ตรงจุดนั้นมีลูกบ้านของเห่าดงบล็อกเส้นทางคุ้มกันให้พรานหนุ่มอยู่สั่งให้หยุดยิงเดี๋ยวนี้เปลี่ยน ชิบหายแล้วครับผู้กองเสียงพี่เบิ้มว่ามีอะไรวะเบิ้ม ผู้กองผวนจ้องหน้าพี่เบิ้มพลวิทยุสื่อสารเดนตายพร้อมกับตะคอกถามด้วยเสียงดัง ที่ไอ้ตองยิงไม่ใช่ทหารเวียดนามเองสำลินครับ แล้วมันเป็นพวกไหนกันวะบังอาจมาก จ่าสิบเอกผวนยี่จีนผู้บังคับกองร้อยทำสีหน้าไม่พอใจ ลูกบ้านของเฮาดงออกมาบล็อกเส้นทางให้พวกเราครับ และยำเอ้ยเสือกไปแจ้งให้พวกเราทราบไม่ใช่ถูกยิงตายกลายเป็นผีเฝ้าป่าแล้วหรือ ผู้กองผวนว่า พวกเราหยุดยิงก่อนโว้ยพวกเดียวกัน เสียงพี่เบิ้มตะโกนบอกพลลาดตระเวนหน้าด้วยเสียงอันดังเสียงปืนเงียบลงในทันที พรานหนุ่ม พรานหนุ่ม ไอ้ตองแหกปากตะโกนถามสัญญาณบอกฝ่ายออกจากปากอีกครั้ง เฮาดง พวกเราคือเฮาดง มีเสียงตอบหลุดออกมาจากด้านหลังโขดหินก้อนใหญ่และภาพที่ผมได้เห็นในเวลาต่อมาคือร่างของทหารพราน3คนก้าวเดินออกมาจากหลังโขดหินใหญ่ก้อนนั้น2คนแรกที่ก้าวออกมาจากโขดหินนั้นใส่เครื่องแบบของทหารพรานครบถ้วนคือเครื่องแบบสีดำสนิทติดเครื่องหมายบอกต้นสังกัดค่ายปักธงชัยชัดเจนพร้อมผ้าผูกคอสีดำแถบแดงแต่คนหลังนี่สิครับมันใส่กางเกงของทหารพรานแต่เสื้อเครื่องแบบของมันเสือกใส่เสื้อเครื่องแบบของทหารเขมร ระยำเอ้ย ใครบอกใครสอนมึงให้เอาเสื้อผ้าของฝ่ายตรงข้ามมาสวมใส่ในยามนี้วะ ไอ้ตองตะคอกใส่หน้าไอ้คนเดินตามหลัง ขอโทษเว้ยเพื่อน เราพลาดเอง เจ้าหมอนั่นทำหน้าเจือนพร้อมกับขอโทษพวกเราจากนั้นมันก็เดินนำเลี้ยวเข้าสู่ฐานปฏิบัติการซึ่งอยู่ใจกลางป่าดงดิบในสมรภูมิรบ เมื่อพวกเราไปถึงที่หมายคือฐานปฏิบัติการเห่าดงผมพบว่า มีกำลังพลของกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 952 เห่าดงหลายสิบนายเตรียมสัมภาระพร้อมเคลื่อนย้ายรออยู่ในขณะนั้นผมมองเห็นนายทหารหลายคนเดินเข้าไปจับมือทักทายกันส่วนผม เดินฉีกและปลีกตัวออกไปสำรวจตรวจตารอบๆบริเวณฐานปฏิบัติการของเห่าดง จากการสำรวจตรวจตาจนทั่วบริเวณทั้งฐานปฏิบัติการผมพบว่า ฐานปฏิบัติการแห่งนี้เป็นฐานปฏิบัติการขนาดใหญ่ มีหลุมบังเกอร์หลายสิบหลุม แต่ละหลุมนั้นสามารถบรรจุกำลังพลได้ไม่เกิน2นาย แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมาก เพราะว่านอกจากกำลังพลทหารพรานจากค่ายปักธงชัยแล้ว ผมยังมองเห็นทหารไทยต่างเหล่าต่างกองพันอีก4นาย พร้อมสัตว์หน้าตาคล้ายม้าอีก2ตัว ผมจึงเดินเข้าไปประกบทันทีด้วยความอยากรู้ สวัสดีครับพี่ มีเสียงทักทายจากปากของทหารเจ้าของสัตว์สี่เท้าที่หน้าตาคล้ายม้า สวัสดีไอ้น้อง มาจากกองพันไหนวะ ผมเอ่ยถามด้วยความสงสัย เพราะไม่เคยรู้ไม่เคยทราบมาก่อนว่า จะมีทหารหน่วยอื่นเข้ามาประจำการด้วย พวกเรามาจากกองพันสตางอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ครับพี่1 ใน 4ของทหารต่างเหล่าบอกกับผม โอ้โห เดินทางมาไกลเหมือนกันนะ แล้วน้องมาได้กี่วันแล้วล่ะ ผมเย็บคำถามตามภาษาคนชอบเสือกอีกครั้ง พวกเราเพิ่งมาถึงเมื่อวานครับพี่1 ใน 4ของทหารต่างกองพันบอกกับผม น้อง พี่ขอถามเป็นความรู้หน่อยวะ เจ้าสัตว์ของน้องที่หน้าตาเหมือนม้า เขาเรียกภาษาทางราชการว่าตัวอะไร ที่ผมต้องถาม เพราะว่าผมรู้สึกสงสัยเป็นอย่างมาก อีสานบ้านของผมนั้นไม่มีสัตว์ชนิดนี้อาศัยอยู่ จะมีก็เพียงสัตว์สี่เท้าตัวดำๆเขาเกๆที่พวกเรานำมันมาไถนา และที่บ้านผมเรียกว่าควายเท่านั้น สัตว์ชนิดนี้มันมีชื่อว่าล่อครับพี่ พ่อมันเป็นลาแม่มันเป็นม้า มีอยู่วันหนึ่งพ่อมันเกิดคึกคะนองเดินผ่านมาทางคอกม้า มองเห็นม้าตัวเมียทั้งสาวและสวยก็เลยแวะเข้าไปทักทายกัน ลาหนุ่มและม้าสาวเกิดการรักชอบพอกันจึงตกลงปรงใจไปอยู่ด้วยกัน และก็ได้เสียเป็นผัวเมียกัน เมื่อมีลูกออกมากองพันสัตว์ต่าง ซึ่งเป็นต้นสังกัด จึงตั้งชื่อให้ลูกมันว่าล่อครับผม พูดจบพลทหารเจ้าของล่อก็หัวเราะออกมา จากเสียงหัวเราะของพลทหารหรือพี่เลี้ยงล่อทำให้ผมเซ่อได้เหมือนกัน และสิ่งที่ทหารเจ้าของล่อบอกกับผมในวันนั้น จนป่านนี้ผมยังไม่รู้เลยว่ามันพูดจริง หรือว่ามันล้อผมเล่น แต่สัตว์สี่เท้าหน้าตาเหมือนม้าอย่างกับแกะออกมาจากพิมพ์เดียวกัน เขาเรียกว่าล่อจริงๆครับท่านผู้ฟัง แต่ความเป็นมาของสายพันธุ์ล่อนั้นที่มาของผมยังไม่ชัดเจน ยังไม่กระจ่าง แต่ที่กระจ่างและแน่ชัดคือกองทัพภาคที่2ส่งมันมารับใช้พวกเรา ส่วนจะรับใช้อย่างไร วิธีใดนั้นท่านผู้ฟัง ได้รู้แน่นอนในตอนต่อไป สำหรับตอนนี้ ผมจะพาท่านผู้ฟังกลับไปที่จุดรวมพลก่อน เพราะว่าหลังจากที่บรรดานายทหารหรือเจ้าหน้าที่โครงของกองร้อยทั้งสองจับมือทักทายกัน และมอบหมายงานกันเป็นที่เรียบร้อย ผู้บังคับกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 952 เฮาดง พร้อมเจ้าหน้าที่โครงก็พาลูกทีมเดินออกจากฐานปฏิบัติการหายลับไปที่แนวป่า ตามรอยเดิมที่พวกเราเพิ่งจากมา เมื่อกำลังพลคนของกองร้อยเห่าดง หายลับไปจากสายตาของพวกเราแล้ว ผู้บังคับกองร้อยจ่าสิบเอกผวนยี่จีน ก็สั่งให้พวกเราทั้ง 84 ชีวิตเข้าประจำการแทนที่กำลังพลของกองร้อยเห่าดง การเข้าประจำการแทนที่กองร้อยเห่าดงของพวกเราในครั้งนั้น ก็ไม่แตกต่างจากการสับเปลี่ยนกำลังพลทุกครั้งที่ผ่านมาคือ แบ่งกำลังออกเป็นชุดชุดละ 12 นาย ซึ่งกำลังพลแต่ละนายก็รู้ตัวดีอยู่แล้วว่าตนเองนั้นอยู่ชุดปฏิบัติการใด ด้วยเหตุที่กำลังพลรู้ตัวอยู่แล้วว่า อยู่ชุดปฏิบัติการใดจึงง่ายต่อการแบ่งพื้นที่ แบ่งโซนการรับผิดชอบ พื้นที่หน้าแนวรบ เมื่อแบ่งพื้นที่หน้าแนวรบ ให้กำลังพลรับผิดชอบเสร็จเรียบร้อย ผู้บังคับกองร้อยก็สั่งให้พวกเรา ลงมือทำการปรับปรุงซ่อมแซมหลุมบังเกอร์ที่พักอาศัย และขุดคูเลตป้องกันภัยอันตรายให้กับตนเอง เพราะในยามนั้นพวกเราไม่สามารถไว้วางใจผู้ใดได้เลย ในป่าผืนใหญ่ชายแดนไทยกัมพูชาแห่งนี้พลุกพล่านไปด้วยกองกำลังทหารเวียดนามเฮงสำลิน ทุกความเคลื่อนไหวของพวกเราทหารพรานถูกเกาะติดจากกองกำลังเถื่อนเหล่านี้ ด้วยเหตุนี้ พวกเราจึงจำเป็นต้องเพิ่มเกราะกำบังให้กับตนเอง และในระหว่างที่พวกเรา กำลังเร่งซ่อมสร้างปรับปรุงฐานที่มั่นจู่ๆมีคำสั่งจากผู้บังคับหน่วยให้พวกเราไปรวมพลกันที่ใจกลางฐานปฏิบัติการ เมื่อผมขยับเท้าก้าวเข้าไปถึง ผมพบว่า กำลังพลคนอื่นๆได้มารออยู่ก่อนแล้ว ผู้กองมีข่าวดีข่าวด่วนจะแจ้งให้พวกเราได้ทราบ ผู้บังคับกองร้อยหลุดคำพูดที่ห้วนห้วนห้าวห้าวออกจากปาก เมื่อผมและเดชสามหลังเพื่อนคู่ทุกข์คู่ยากเดินเข้าไปถึง ข่าวอะไรครับผู้กอง พี่ยง หรืออาสาสมัครทหารพรานประยงมาศวงศ์พยัคฆ์ร้ายจากจังหวัดสุพรรณบุรี แต่หลงไหลในเครื่องแบบสีดำค่ายปักธงชัย หลุดคำถามออกมาจากปาก พร้อมกับจ้องหน้าจ่าผวนผู้บังคับกองร้อยคนใหม่ คำสั่งหน่วยเหนือให้พวกเราส่วนหนึ่งเคลื่อนกำลัง ไปอยู่ที่หน้าแนวรบเนิน300ผู้บังคับกองร้อยหยุดหายใจนิดหนึ่งแล้วพูดต่อ ชุดปฏิบัติการใดจะอาสาเข้าไปอยู่หน้า แนวเนิน300ในครั้งนี้ยกมือขึ้น พูดจบ จ่าสิบเอกผวนยี่จีนผู้บังคับกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 965 พรานหนุ่มฤทธิไกรคนใหม่ ก็สายตามองหาผู้ที่กล้าอาสานำกำลังพลเข้าไปประจำการอยู่ในป่า ไปประจันหน้ากับข้าศึกบนเนิน300การที่หัวหน้าชุดคนใดคนหนึ่งจะนำกำลังพลขึ้นไปประจำการอยู่ในป่ารอยต่อของพรมแดนไทยกัมพูชานั้น เท่ากับ ขึ้นไปเพื่อสังหารตัวเอง เพราะเนิน300ที่ว่าเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายที่กำลังฐานเวียดนามเฮงสำลินต้องการบุกเข้ายึดไว้เป็นฐานที่มั่นของพวกมัน อาจจะมีท่านผู้ฟังหลายคนสงสัยว่าเพราะเหตุใด ทำไมผมนนท์นาวินจึงพูดเช่นนั้นท่านผู้ฟังครับที่ผมกล้าพูดเช่นนั้นก็เพราะว่าเนิน300เป็นเนินสูงคมถึงแม้ว่าเนิน300แห่งนั้นจะไม่สูงโดดเด่นเท่าเนิน500และเนิน408ช่องบกก็ตามแต่เนิน300ที่ว่านั้น หากฐานเวียดนามเฮงสำลินยึดได้เป็นผลสำเร็จการเคลื่อนที่นำกำลังบุกเข้าประเทศไทยของพวกมันจะง่ายยิ่งขึ้นแต่การที่ทหารเวียดนามจะบุกเข้ายึดเนิน300ได้นั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ใช่เรื่องหมูเช่นกันเพราะว่าเนิน300ที่ว่าเป็นเนินหน้าผาสูงชันยากแก่การเคลื่อนกำลังบุกเข้ามายึดแผ่นดินไทย แต่แม้ว่าจะยากลำบากเพียงใดทหารเวียดนามก็ทดลองนำกำลังบุกเข้าโจมตีพวกเรากองร้อยทหารพรานจู่โจมที่965พรานหนุ่มฤทธิไกรแต่ผลการบุกเข้าโจมตีของกองกำลังฐานเวียดนามเฮงสำลินจะเป็นอย่างไรนั้น ผมขอให้ท่านได้ติดตามในตอนต่อไปสำหรับตอนนี้จบตอนอีกแล้วครับท่านฟังแล้วถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ผมด้วยขอบคุณครับ